สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นในการอ่านไพ่ยิปซีพยากรณ์ดวงนะครับคลิปนี้ก็เป็นดวงเกี่ยวกับ แรนดอมนะครับเกี่ยวกับความรักความรู้สึกที่มีให้กันนะครับระหว่างหากของคุณที่เข้ามารับชมรับฟังและก็กับใครคนหนึ่งก็ได้นะครับที่อาจจะเกี่ยวข้องสัมพันธ์กันนะครับก็มาดูกันนะครับว่า คลิปแรกคลิปนี้ที่ทำนะครับก็ในหัวข้อที่ว่าเขาคนนั้นรู้สึกอย่างไรกับท่านในตอนนี้นะครับ ก็จะมีการเปิดไพ่สำหรับเป็นตัวของท่านนั้นก็เป็นตัวตนของท่าน4ใบนะครับแล้วก็สำหรับของเขาผู้นั้นจะเป็นใครก็ตามนะครับก็ไปให้5ใบนะครับก็รวมแล้วเป็นไพ่จำนวนทั้งหมด9ใบในการเปิดอ่านในครั้งนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับเป็นการอ่านแบบส่วนรวมนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวผู้หนึ่งผู้ใดนะครับเพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับอะไรที่เป็นพลังงานบวกพลังงานดีๆก็ให้รับเอาไปเป็นพลังเป็นกำลังใจกับท่านนะครับถ้าอะไรที่ไม่ดีก็ทิ้งไว้ในคลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณครับก็มาดูกันนะครับว่าความรู้สึกของเขาผู้นั้นตอนนี้รู้สึกกับท่านในความรู้สึกอย่างไรนะครับก็มาดูตัวตนของท่านก่อนนะครับว่าท่านเป็นผู้ใดได้บ้างที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะครับ ไพ่ใบแรกของตัวแทนของท่านนะครับก็คือ10ดาบนะครับ Ten of Swords นะครับ แล้วก็ King of Wands ราชาถือไม้เท้านะครับ แล้วก็ The Star นะครับ แล้วก็ Four of Cups นะครับ4ถ้วยนะครับท่านนั้นเป็นใครได้บ้างนะครับ พลังของท่านนั้น10ดาบนะครับบางทีที่ผ่านๆมานั้นท่านอาจจะผ่านความยุ่งยาก ลำบากมาในช่วงวันเวลาดังกล่าวนะครับที่อาจจะเกี่ยวกับในเรื่องของ การดำเนินชีวิตหรือในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็ตามนะครับที่อาจจะผ่านในเรื่องของความเจ็บปวด ที่เพิ่งจบสิ้นลงนะครับก็สิ่งต่างๆนั้นก็มีการยุติลงในช่วงวันเวลาที่ผ่านมานะครับแล้วก็กลับมาใช้ชีวิตอยู่กับการดำเนินหน้าที่การงานนะครับในการที่จะฟื้นฟูในเรื่องของหน้าที่การงานเรื่องของหัวใจให้ดำเนินไปด้วยความสมดุลที่เกิดความเหมาะสมขึ้นต่อไปนะครับแล้วก็เป็นช่วงที่บางทีท่านช่วงนี้ ท่านเบื่อในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็ได้นะครับที่รู้สึกเบื่อกับ ความรักที่ไม่เหมาะสมไม่สมหวังที่ผ่านมานะครับที่ทำให้เกิดความเจ็บปวดเกิดความผิดหวังขึ้นก็เลยไม่อยากจะใส่ใจในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้นะครับก็อยากจะขอนั่งอยู่เงียบๆกับในเรื่องความเป็นส่วนตัวนะครับใช้เวลาอยู่กับส่วนตัวในห้องเงียบๆห้องเย็นๆ หรือว่านั่งตากพัดลมเพื่อให้เกิดความสบายอกสบายใจที่ให้จิตใจพัฒนาได้รับการเยียวยานะครับแล้วก็มาทุ่มเทในเรื่องของการทำงานหน้าที่ของการงานนะครับก็เป็นช่วงเวลาที่มาใส่ใจในการพัฒนาในด้านต่างๆเรื่องการงานแล้วก็การฟื้นฟูจิตใจของท่านนะครับนี่ก็ ลักษณะของตัว ท่านที่เป็นเหตุการณ์ที่ผ่านๆมาและก็ที่กำลังดำเนินต่อไปนะครับซึ่งสามารถเป็นได้ในธาตุลมนะครับก็เมถุนตุลกุมนะครับและก็เป็นธาตุไฟได้ด้วยนะครับธาตุไฟก็เมษสิงห์ธนูนะครับและก็ ธาตุน้ำนะครับ มีนกรกฎพิจิกนะครับและก็ที่เป็นราศีเด่นก็คือราศีกุมนะครับที่อาจจะเป็นท่านได้นะครับแต่ธาตุดินนั้นไม่มีนะครับธาตุที่เป็นธาตุดินไม่มีนะครับแต่ไม่ว่าจะเป็นธาตุใดราศีใดก็ตามนะครับก็ขอให้ท่าน ที่เข้ามาดูมาชมถ้ามีลักษณะในเนื้อเรื่องที่เป็นแบบนี้นะครับที่เพิ่งผ่านในเรื่องของความยุ่งยากลำบากไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดำเนินชีวิตหรือเรื่องของ ความรักความสัมพันธ์ก็ตามนะครับที่ผ่านสถานการณ์ของความเจ็บปวดมานะครับก็อาจจะเป็นตัวท่านได้นะครับที่ช่วงนี้กำลังใส่ใจในเรื่องของหน้าที่การงานที่จะพัฒนาให้ชีวิตของตัวเองดำเนินไปในทิศทางที่จะมีความมั่นคงต่อไปทั้งในเรื่องการงานและก็ที่จะสร้างเงินเข้ามาให้เกิดขึ้นในชีวิตอย่างมั่นคงต่อไปนะครับทีนี้ก็มาดูนะครับว่า ไพ่5ใบของผู้นั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเพศใดก็ตามไม่ว่าจะหญิงหรือชายหรือจะเป็นเพศไหนนะครับ ว่าเขา เป็นใครเป็นอย่างไรบ้างนะครับและก็รู้สึกอย่างไรกับท่านกับหัวข้อนะครับว่าตอนนี้เขามีความรู้สึกกับท่านอย่างไรนะครับแล้วก็ Three of Swords นะครับ3ดาบนะครับก็ ของผู้นั้นนะครับก็อาจจะผ่านในเรื่องของความผิดหวังเจ็บหวัง ผิดหวังเจ็บใจในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มานะครับที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับ Seven of Wands 7ไม้เท้านะครับก็อาจจะมาสร้างอะไรที่มันเป็นกำแพงเป็นรั้วป้องกันตนเองนะครับเพื่อไม่ให้สิ่งที่จะมาทำร้ายจิตใจ ได้ต่อไปเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับและก็ King of Swords นะครับ ราชาถือดาบ ก็ตั้งอีโก้ตั้งดาบกาดสูงป้องกันที่จะไม่ให้ใครเข้ามานะครับ แต่ว่าจะใช้เหตุใช้ผลมากกว่านะครับ ไม่ได้ใช้ในเรื่องของอารมณ์ปิดบังขวางกั้นเลยทีเดียวนะครับ ก็ยังมีเหตุมีผลในเรื่องของการที่จะไตร่ตรองนะครับ แล้วก็ Six of Pentacles 6 เหรียญนะครับ อาจจะเป็นผู้ที่ได้รับอะไรที่ดีๆ ที่อาจจะคุณเป็นผู้มอบให้เขาเหล่านั้นนะครับ เธอเหล่านั้นหรือคนนั้นผู้นั้นนะครับ ที่ท่านมอบความรู้สึกดีๆ สิ่งดีๆ ในเรื่องของการช่วยเหลือ แล้วก็ Eight of Cups นะครับ 1 ถ้วยนะครับ ก็อาจจะ ช่วงที่ได้คบกันมานะครับ ท่านอาจจะ ได้สร้างความรู้สึกดีๆ มอบสิ่งดีๆ ให้กับเขาผู้นั้นด้วยดีเสมอมานะครับ หลังจากที่เขานั้น ผิดหวังในเรื่องของความเจ็บใจหรือความไม่สมหวังในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มานะครับ ก็อาจจะมาตั้งกำแพงสร้างรั้วป้องกันตัวเองนะครับ แล้วก็ตั้งการ์ดไว้สูงป้องกันใครจะผ่านเข้ามานั้นก็ต้องอาจจะใช้ความพยายามหน่อยนะครับ แต่ว่า ก็ไม่ได้ ขวางกั้นเสียหมดสิ้นเสีย ทีเดียวโดยไม่รับอะไรเลยนะครับ เพราะยังมีเหตุมีผลในเรื่องของการใช้ความคิดมาไตร่ตรองด้วยเช่นกันนะครับ ว่าอะไรถ้าเหมาะสมก็อาจจะเป็นการเปิดเส้นทางเข้ามาได้ด้วยเช่นกันนะครับ และก็อาจจะมาพบเจอกับท่านที่ได้รู้จักมัก คุ้นกันนะครับ ก็ได้รับสิ่งดีๆจากท่านที่มอบให้ด้วยดีเสมอนะครับ ในเรื่องของการเอื้อเฟื้ออาทรเมตตากรุณาปราณีหรือการช่วยเหลือในด้านต่างๆที่ท่านมอบให้นะครับ ความรู้สึกดีๆมอบให้กับเขาผู้นั้นก็ทำให้เกิดความรู้สึกดีๆเกิดขึ้นนะครับ ก็เป็นการ ค่อยๆสะสมกับสิ่งที่ดีๆที่มอบให้กับเขาผู้นั้นนะครับ ก็ทำให้เกิดความรู้สึกดีๆขึ้นในช่วงเวลาต่อมานะครับ ก็กลายเป็นความรู้สึกที่เป็นความรักความรู้สึกดีๆมอบให้เป็นการตอบแทนต่อไปนะครับ ก็ช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับ หลังจากที่เขาสร้างกำแพงไม่ให้ ความรักความสัมพันธ์ใดๆเข้ามานะครับ หรือไม่เปิดรับอะไรง่ายๆนะครับ แต่ว่าเมื่อมาใช้พิจารณาในเรื่องเหตุเรื่องผล ที่เข้ามาในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับ ที่อาจจะได้รับสิ่งดีๆที่ท่านเมตตาเอื้อเฟื้อมอบให้เข้ามานะครับ สิ่งที่ได้รับก็ดูรู้สึกดีเกิดความภูมิใจ ที่ดีที่ได้รับสม่ำเสมอนะครับ ก็อาจจะทำให้ เธอได้ลดเรื่องของกำแพงหรือเขาผู้นั้นได้ลดของ อีโก้ลงนะครับก็ทำให้ เปิดเส้นทางของความรักที่ท่านจะได้รับเข้ามานะครับก็ทำให้เขาผู้นั้นได้รู้สึกรักกับท่านเกิดขึ้นแล้วในขณะปัจจุบันนี้นะครับก็เป็นความรู้สึกที่ดีๆที่มี เป็นความรักที่ล้นเหลือนะครับที่จะมอบให้กับท่านเกิดความรู้สึกให้กับท่านในตัวนี้แต่บางทีก็อาจจะยังไม่ได้เปิดเผยในเรื่องของความรักความสัมพันธ์หรือความรู้สึก ที่มีอยู่ในตอนนี้นะครับก็อาจจะเป็นเพียงความรู้สึกรักชอบพอที่อยู่ในใจเท่านั้นนะครับแต่ยังไม่ได้คุยยังไม่ได้เปิดเผยยังไม่ได้เฉลยให้ท่านรู้ก็ได้นะครับแต่ให้ ท่านรู้นะครับว่าตอนนี้ถ้าท่านคบกับเขาผู้นั้นอยู่ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามเพศใดก็ตามนะครับ ที่เขาอาจจะรู้สึกรักและก็ชอบท่านแล้วในตอนนี้นะครับแต่ท่านอาจจะยังไม่ทราบถึงภายในจิตใจของท่านของเขาเหล่านั้นก็ได้นะครับ ผู้นั้นก็เป็นได้นะครับทั้ง ธาตุลมนะครับเมถุนตุลกุมนะครับแล้วก็เป็นได้ทั้งธาตุไฟนะครับเมษสิงห์ธนูนะครับแล้วก็นี่ก็ธาตุลมเช่นกันนะครับ เมถุนตุลกุมนะครับแล้วก็มีธาตุดินนะครับพฤษภมังกรกันนะครับและก็มีธาตุน้ำนะครับเมนกรกฎพิจิกนะครับก็มีครบทั้งสี่ธาตุนะครับของ เขาผู้นั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเพศหญิงหรือเพศชายนะครับ ที่ท่านได้มอบความรู้สึกดีๆมอบสิ่งดีๆช่วยเหลือกับเขาเหล่านั้นเขาผู้นั้นนะครับไม่ว่าจะเรื่องของ ใดๆก็ตามที่มอบ ให้กับเขาผู้นั้นด้วยความรู้สึกดีๆนะครับก็ทำให้กลายเป็นความรักเกิดขึ้นในใจของเขาแล้วในขณะนี้นะครับซึ่งยังไม่เปิดเผยให้ท่านรู้ท่านทราบก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นท่านใช้ลองหัวใจของท่านลองพิจารณาดูดีๆนะครับกับพฤติกรรมที่อาจจะเกิดขึ้นท่านอาจจะทราบด้วยตัวของท่านเองก็ได้ว่าตอนนี้ เขาผู้นั้นได้มีความรู้สึกรักชอบท่านแล้วก็ได้นะครับและก็นี่ก็คือคลิปแรนดอมในเรื่องของความรักความรู้สึก ที่เป็นคลิปแรกนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับถ้าเกิดมีความรักเกิดขึ้นก็ขอให้เป็นความรักที่มีความสุขสดใสนะครับที่จะก้าวไปข้างหน้าที่จะเคียงคู่ด้วยกันด้วยความรู้ด้วยความเข้าใจซึ่งกันและกันที่จะเป็นความรักที่ อบอุ่นทั้งกายและใจต่อไปนะครับก็ขอขอบคุณนะครับ